ล่าสุดคนละครึ่งเฟสสองกรุงไทยเร่งพัฒนาระบบลงทะเบียน ดับเบิลยู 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 ดอท คนละครึ่ง ดอท คอม นะฮะ กรุงไทยครับก็ไม่นิ่งนอนใจครับคนละครึ่งที่จะเปิดนะฮะในวันที่ สิบหก ธันวาคมนะครับตอนนี้ธนาคารกรุงไทยเร่งพัฒนาระบบการลงทะเบียนแล้วครับจากปกติเนี่ยลงทะเบียนแล้ว error เออเหรออะไรเงี้ย มีทางแก้แล้วเพราะว่ากรุงไทย ได้ออกได้เร่งพัฒนาระบบมาช่วยนะครับ นี่นะครับผมกรุงไทยพร้อมลงทะเบียนคนละครึ่งเฟสสอง สิบหก ธันวาคาดคนไทยแห่ลงทะเบียน สิบ ล้านคนเร่งปรับปรุงระบบรองรับได้ หนึ่ง ล้านคนต่อการใช้งานแต่ละครั้งนะฮะ ที่ปรึกษาด้านการเงินนะฮะสำนักงานเศรษฐกิจการคลังในฐานะรองโฆษกกระทรวงนะฮะกล่าวถึงความพร้อมในการเปิดลงทะเบียนคนละครึ่งระยะที่สองหรือว่าเฟสสองว่าเหลือเพียงขั้นตอนการอนุมัติจากประชุม คณะรัฐมนตรีครม.ในวันที่ แปด ธันวาคมนี้ในกระทรวงการคลังพร้อมเปิดการลงทะเบียนโครงการคนละครึ่งเฟสสองตามที่กำหนดไว้ในวันที่ สิบหก ธันวาคม หกสาม ส่วนจำนวนร้านค้าที่เข้าร่วมโครงการคนละครึ่งขณะนี้เป็นจำนวนใกล้ครบตามเป้าหมาย หนึ่ง ล้านค้าแล้วอันนี้ นี่ครับกรรมการผู้จัดการใหญ่ธนาคารกรุงไทยกล่าวว่า ธนาคารกรุงไทยเตรียมพร้อมด้านระบบอย่างเต็มที่เพื่อรองรับการลงทะเบียนเข้าร่วมโครงการคนละครึ่งผ่านเว็บไซต์ ดับเบิลยู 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 ดอท คนละครึ่ง ดอท คอม จำนวน ห้า ล้านคนในวันที่ สิบหก ธันวาคมนี้คาดว่าจะมีผู้สนใจลงทะเบียนมากถึง สิบ ล้านคน โดยขณะที่โดยขณะนี้กำลังเร่งเตรียมพร้อมระบบที่มีประสิทธิภาพในได้ประสานกับทางฝ่าย ไอ ที แล้วให้ปรับปรุงระบบการลงทะเบียนนะฮะหน้าเว็บไซต์ให้รองรับผู้ใช้ได้มากจากปกติเนี่ย สองแสน คนนะครับ สองแสน คนนี่ก็ระบบล่มละ ต่อการใช้งานหนึ่งครั้งนะครับตอนนี้จะเปลี่ยนเป็นจะพัฒนาให้เป็น ห้าแสน ถึง หนึ่ง ล้านคนนะฮะต่อการใช้งานแต่ละครั้ง เรียกได้ว่าพอปรับแบบนี้แล้วอาการแฮงก์ error ที่เราเจอกันก็จะดีขึ้นหรือว่าหายไปเลยครับ และประสานกับผู้ให้บริการเครือข่ายโทรศัพท์เคลื่อนที่ในการเพิ่มประสิทธิภาพและความรวดเร็วของการส่งข้อความอยู่ใน โอ ที พี นะฮะแล้วตอนนี้ก็ส่งเรื่องไปหาค่ายมือถือต่างๆครับให้ทำระบบของสัญญาณเนี่ยให้เสถียรขึ้นไม่ว่าจะเป็น สัญญาณแบบไหนก็แล้วแต่นะฮะ สำหรับการเปิดลงทะเบียนคนละครึ่งรอบสองนะฮะ ครั้งนี้เฟสสองนะฮะครั้งนี้ตามที่ธนาคารกรุงไทยคาดการณ์จะมีผู้สนใจทะเบียนมากกว่า ปกติเนี่ยถึง มากกว่าสิทธิ์ที่จะได้รับถึงหนึ่งเท่าก็คือ สิทธิ์ที่รับมีห้าล้านใช่ไหมก็จะมากหนึ่งเท่าก็คือเป็นสิบล้าน เพราะตามมติที่ประชุมคณะกรรมการบริหารสถานการณ์เศรษฐกิจที่ได้รับเนี่ยผลกระทบจากโควิดนะครับ นี่นะครับอันนี้ก็เราต้องใช้เป๋าตังนะโควิดเมื่อเมื่อวันที่สองที่ผ่านมานะครับได้อนุมัติเพิ่มสิทธิ์ให้อีกห้าล้านคนเฟสแรกให้สิทธิ์จำนวนสิบล้านคนกำหนดเปิดลงทะเบียนวันที่สิบหกนะสิ้นสุดโครงการสามสิบเอ็ดมีนานะครับ นี่นะฮะ ดังนั้นเนี่ย ตอนนี้ธนาคารกรุงไทยก็ไม่นิ่งนอนใจครับเร่งพัฒนาระบบผมก็มาอัปเดตข่าวสำคัญเกี่ยวกับธนาคารกรุงไทยพัฒนาระบบแล้วนะฮะเพื่อนๆที่กำลังรอเพื่อนๆที่น้องที่กำลังรอลงทะเบียนนะครับ คนละครึ่ง เฟสสองนะฮะในวันที่สิบหกธันวานะครับหกสาม หกสามถ้าเกิดไม่มีอะไรเปลี่ยนแปลงนะจะลงทะเบียนในวันนี้นะฮะถ้าเปลี่ยนถ้าไม่ถ้าไม่เปลี่ยนแปลงนะแต่ถ้าเปลี่ยนแปลงก็เดี๋ยวจะมาแจ้งข่าวอีกทีนะครับสำหรับในวันนี้ครับก็มาอัปเดตข่าวของธนาคารกรุงไทยให้ทุกคนนะว่าสบายใจได้ครับเน็ตไม่ล่มแน่นอนครับโอเคครับสำหรับวันนี้ต้องลาไปก่อนสวัสดีครับ